ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างยศนะครับ มาดู รถเบนซ์นะครับ เอส สองแปดศูนย์ หรือว่า ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ อาการก็คือมีรีโมทนะครับ กดไม่ได้ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่า สตาร์ทรถแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ รีโมทเนี่ยกดไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ กดแล้วไม่ทำงานนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ลูกค้ามีรีโมทสองตัว นะครับ กดแล้วไม่ทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปปุ๊บนะครับ อ่า อันนี้เขาก็จะสลับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทไม่ได้ อันนี้คืออาการสตาร์ทไม่ติดเพราะว่ารีโมทมันตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกดอกนะครับ อ่า ลองอีกดอกหนึ่งนะครับ สลับเหมือนกันนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำการซ่อมรีโมทนะครับ ทั้ง สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าตัวไหนจะซ่อมแล้วกลับมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมกันก่อนนะครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็แกะรีโมทออกมาแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เราก็มาดูวงจรนะครับว่าวงจรเนี่ย เคยซ่อมมาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับที่ ขา ไอ ซี ช็อตนะครับ นี่จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ขา ไอ ซี ช็อตนะครับ ไม่รู้ช็อตมาได้ยังไงนะครับ พอแกะมาก็เห็นสภาพนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็สภาพปกติดีทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมทั้งสองตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะกลับมาใช้ได้กี่ตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้วเราไปทดสอบที่รถกันนะครับ ครับ อันนี้หลังจากที่เราซ่อมรีโมททั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรถ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ รุ่น เอส สองแปดศูนย์ นะครับ ตอนนี้คลื่นก็กดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ อ่า กดคลื่นออกแล้วทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่รถกันนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ตอนแรกที่เรามาทำก็คือไฟกระพริบสลับกันแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป สตาร์ทรถกัน ครับ ตอนนี้เราก็มาที่รถนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป test ด้านในรถกันนะครับ ว่าการใช้งานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ กดนะครับ ยิงตัวนี้นะครับ ยิงได้นะครับ ยิงตัวนะครับ อ่า ยิงได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ทดสอบสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ ยิงจากด้านในนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ในรถ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาทดสอบยิงกระจกตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ยิงได้แล้วนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ยิงได้ปกติ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวที่สองที่เรา ทำนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ อ่ะ ถ้าปลดล็อกแบบนี้ได้นะครับ สตาร์ทติดแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปสตาร์ทนะครับ บิด on นะครับ สตาร์ทเครื่อง เรียบร้อยนะครับสำหรับ รถที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ S สองแปดศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สตาร์ทไม่ติด นะครับ รีโมทกดไม่ได้ ช่างยศก็แก้ไขให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็สามารถใช้รีโมทได้ทั้งสองดอกนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องรีโมทเบนซ์นะครับ ก็สามารถปรึกษาช่างยศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ช่างยศสามารถไป ซ่อมให้หน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องลากนะครับ รถเบนซ์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้เราไป โปรแกรมหน้างานได้เลยนะครับสำหรับเคสนี้เราก็มาทำกันที่บ้านลูกค้านะครับ ลูกค้ารถเสียสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้ว ก็ไม่ได้ใช้รถมาหลายวันนะครับ ก็เลยโทรตามช่างยศมา ช่างยศก็มาทำให้ถึงบ้านเลยนะครับ ตอนนี้รถก็ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาก็อย่าลืมนะครับ โทรเลย ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง ช่างยศจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ ขอบคุณครับ